สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันดีๆกับเจี๊ยบอ้อมค่ะ
อยากรวยไหมคะ
โอ้ยตายใครจะไม่อยากคะ
คุณผู้ชมอยากรวยไหมคะนี่เราจะพาคุณผู้ชมไปคุยกับฟลุ๊กเกิกพลนะคะ
อยากเลยค่ะ
รวยได้แค่ใช้เงินเป็นไปเลยค่ะ
เหรอ
ตอนนี้นะคะอยู่กับฟลุ๊กเกิกพ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดี
ลสวัสดี
สวัสดี
ค่ะ
ค่ะ
ครับ
ไม่เจอกันนาน
นี่เราเป็นนางเอกของฟลุ๊กทั้งคู่นะ
ใช่นางเอกของผมทั้งนั้นเลยอ่ะ
ต้อง ถูกต้องค่ะ
จริงๆนั่งผิดที่นะผมจะนั่งตรงกลางก็อย่างเงี้ยประกบ
ไม่ได้เดี๋ยวเธอไม่รู้จะเลือกใคร
เออ น้ำไม่รู้
โอ้ ไม่เป็นไรเพราะเราจะเก็บเธอไว้ทั้งสองคนได้ อะไรเนี่ย
ไม่พูดมาแต่ละเพลงเนี่ยรู้อายุนะ
เออจริง
วันนี้เนี่ยที่เรามาคุยกับฟุกเรื่องอะไรคะพี่เจี๊ยบ
เรื่องการใช้เงินเราไปอ่านจั่วหัวของฟลุ๊กว่า
รวยได้แค่ใช้เงินเป็น
ใช่แล้วฟลุ๊กก็บอกว่าเป็นไปได้ด้วยเหรอที่ฟลุ๊กเกิกพลเคยไม่มีเงินแล้วเคยแบบซื้อของเล่นให้ลูกไม่ได้
เออ
ฟลุ๊กเกิดพลเคยไม่มีเงินซื้อของเล่นให้ลูกในราคา
อืม อืม
1,000 กว่าบาท
ใช่ คือ
ซื้อไม่มีตังค์ซื้อให้
เดี๋ยวก่อนจะบอกว่า 1,000 อ่ะไม่มีมันดูเวอร์คือตอนนั้นอ่ะมันมีเงินเก็บอยู่นะครับเพียงแต่ว่าผมอ่ะอยู่ในหุ้นแล้วก็อยู่ในคอนโดหรืออะไรอย่างนี้
อืม
แล้วผมไม่มี cash flow พูดง่ายๆคือ cash flow ไม่มีแล้วเงินทุกอย่างมันไปอยู่ในการลงทุนทั้งหมดไม่ว่าจะ
ไม่มีเงินสด
ไม่มีเงินสดเลยไม่ว่าจะเป็นเบอร์โทรศัพท์คอนโดหรือว่าอยู่ในหุ้นซึ่งหุ้นก็ตกอยู่เอาออกมาไม่ได้คือเอาออกได้แต่ตกเยอะก็ไม่ออกดีกว่า
อ่า
ก็เสียเงิน
มันก็เลยรู้สึกว่าเราเนี่ยถ้าเราอยู่ในวงเวียนแบบนี้คือการที่รายจ่ายมากกว่ารายรับ
อืม
ไปเรื่อยๆเพราะว่าเราคุ้นเคยกับไลฟ์สไตล์ของเรา
อืม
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 มันก็จะทำให้เราจะต้องล้มละลายใน3ปีคำนวณ 2-3 ปีไปแน่
คำนวณคือนั่งคิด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 
แล้วเราล้มละลายไม่ได้เพราะเรามีลูกต้องเลี้ยงลูกลูกก็ต้องเรียนหนังสือนึกออกไหมแล้วเราทำยังไงอ่ะเราก็เลยมานั่งเริ่มตัดค่าใช้จ่ายโน่นนี่นั่นนั่น
อืม
ที่ไม่จำเป็นใช่ไหมคะอืม
คืออย่างแรกที่ไม่จำเป็นออกเช่นพวกค่าทีวีที่มีหลายจุดเกินไปนะฮะผมมีในห้องแต่งตัวด้วยเมื่อก่อนเนี้ยมีทำไมไม่รู้เบอร์โทรศัพท์ที่มี3เครื่องจะมีทำไม3
อ่า
2ก็เยอะแล้วเปล่า
อ่า
เออ
ก็ตัดทิ้งไปอีกนะ
อ่ะ
อ่า
อะไรแบบนี้ก็คือเริ่มตัดก่อนพอเริ่มตัดเสร็จปุ๊บเราเริ่มกลับมาใช้มาดูก่อนว่าเรามีอะไรบ้าง
อืม
อ่า
เรามาดูสินทรัพย์เราก่อนว่าจะทำอะไรบ้างตอนนั้นมีคอนโดครับไม่ได้คิดจะปล่อยเช่าเพราะว่ารู้สึกว่าจะปล่อยทำไม
ฉันมีที่นู่นนั่นนี้แต่
อืม
เราซื้อไว้
ว่า
2-3 ที่เราก็รู้สึกว่า
ไม่สนใจ เก็บไว้
ก็เราตั้งใจจะเก็บไว้เพื่อวันหนึ่งเราจะให้ลูกแต่เราก็คิดว่าแล้วจะเก็บไว้ทำไมในเมื่อมันไม่มีประโยชน์อะไรเลยเราเสียค่าผ่อนทุกเดือนเราก็เลยปล่อยเช่าใช่
มันหารายได้ ได้นะ
ก็ได้รายได้เข้ามาแล้ว
ก็ได้เข้ามาแล้วมันก็ไม่ได้หายากนี่หว่าเงิน
อืม
ก็มีเข้ามาแล้วนั่นก็คืออย่างแรกที่เราเริ่มมาปฏิวัติดูแลตัวเองก่อนว่าเรามีสินทรัพย์อะไรบ้างแล้วเรามีหนี้สินอะไรบ้างเรามีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง คือจัดระเบียบตัวเอง
อืมน่าสน
นะฮะ
มีเงินใช้มากกว่าเสียละ
อยู่ดีๆผมมีมากขึ้น6หลักโดยที่ เอ๊ะยังไม่ได้ทำอะไรเลยอ่ะคือยังไม่ได้ทำอะไรเพิ่ม
ยังไม่ทำอะไรเพิ่ม
อ่า
พอเราอีกทีนึงเนี่ยเราก็ย้อนกลับมาดูว่าโอเคคราวนี้นอกเหนือจากสินทรัพย์ที่มันเป็นจับต้องได้แล้วเรามาดูสินทรัพย์ที่อยู่ในอากาศกันบ้างในอากาศของเราคืออะไร
อ่า
อืม
เช่น point บัตรเครดิตผู้ใหญ่พูดเสมอว่าอย่าใช้บัตรเครดิตไม่ดี
อ่า
เพราะว่ามันจะเป็นหนี้บัตรเครดิตซึ่งที่ผู้ใหญ่พูดถูกในมุมที่ว่าถ้าใช้แล้วเป็นหนี้เป็นบัตรเครดิตเป็นหนี้เมื่อไหร่
อืม
ไม่ดีแน่
อืม
ไม่ดี
แต่ถ้าคุณชำระเต็มแล้วคุณเลือกบัตรเครดิตที่เหมาะกับคุณมันมีผลดีทั้งนั้นสมมุติว่าใช้เงิน 500,000 บาทคุณได้บัตรเครดิตใบหนึ่งมาซึ่งบัตรเครดิตมันจะมีหลายหลายแบบมากถ้าคุณเป็นนักเดินทางและผมขอแนะนำบัตรที่ดีที่สุดคือบัตรที่มันเกี่ยวข้องกับการแลก ROP
มี point
การบินไทยได้ดีที่สุด
อ่า
อื ม
point ที่มันแลกได้น้อยที่สุดคำว่าน้อยของผมคือ20 บาทต่อ1 point ถือว่าโอเคละ
อืม อืม
25พอลุ้นถ้าน้อยกว่าท่านถ้า20โอเคน้อยกว่า20ดีแล้วพอใช้ได้ปุ๊บบัตรนั้นเนี่ยวิธีการแลกก็สำคัญอีกนะคือหลายคนอาจจะมองว่าเอาก็ได้1ไมล์เดี๋ยวเราแลก
อืม
economy ไป4คนไม่คุ้ม
อ้าวเหรอ
อืม
เพราะอะไรรู้ป่ะอย่างเช่นไปญี่ปุ่นคุณไปญี่ปุ่นเนี่ยคุณซื้อตั๋ว
ทำไมอ่ะ
business class อยู่ที่ 70,000 นิดๆบางที
อืม
อุยตายนี่เขาละเอียดมากเลยนะ
68,000บางที 70,000 ต้นๆคุณแลกไมล์
เห็นไหม
75,000 ไมล์ค่า tax 1,700 บาท
อืม
อืม
เท่ากับว่ามันเกือบ1ไมล์ต่อ1บาท
อืมโอเค
เกือบไหมเกือบเลยเกือบเลย
ค่ะ
ขณะเดียวกันถ้าคุณเลือกที่จะบิน economy
อืม
economy คือตั๋วใบหนึ่งเนี่ยมันประมาณ ใช้ไมล์ประมาณ 30,000 กว่าบาทไอ้ 30,000 กว่าไมล์พูดผิด
สาม อืม มันก็ไม่
ซึ่งมูลค่า 30,000 กว่าบาทนะแล้วก็เสียค่า
อืม
tax อีก1,000 กว่าบาท
อืม
เท่ากับคุณเสีย 37,000 สมมติ
อืม
เพื่อที่จะบิน economy แต่จริงๆซื้อตั๋วได้ 18,000
อืม
อ๋อ เออจริงด้วย
ซื้อตั๋ว 18,000 economy 1ต่อ 1 คือไมล์เราถ้ามันได้
อืม
เขาเรียกว่าอะไรมูลค่า1บาทต่อ1ไมล์ใกล้ๆถือว่าคุ้มคุณลองเช็คว่าค่าตั๋วมันเท่าไหร่
อืม
ถ้าค่าตั๋วคุณเท่าไหร่ก็ตาม คุณย้อนกลับมาดูว่าไมล์ของคุณแลกไปเท่าไหร่ถ้ามันปะกันเนี่ย
โอเค
ถูกต้อง
ถูกต้อง
แลกได้
ถือว่าโอเค
ตายนี่ฉันทำไปเนี่ยผิดหมดเลยนะเนี่ย
คือหลายคนเนี่ยอาจจะบอกว่าโอ้มันต้องใช้เงินเท่าไหร่ถึงได้ไมล์แต่คำถามแรกก็คือว่า ถ้าคุณไม่ใช้ credit card ตั้งแต่ต้น คุณไม่มีไมล์นี้ตั้งแต่ต้นเลยด้วยซ้ำ
ใช่ก็คืออันนี้สมมติเราซื้อกระเป๋าหนึ่งใบเนี่ยได้ตั๋วเครื่องบินอีกอะอะไร
ศูนย์ ใช่
อืม
อย่างเงี้ยมัน
คือบินฟรี
อันนี้ก็ถือว่า
ก็คุ้ม
แล้ว
คุ้มแล้ว
กันอ่า
อันนี้เป็นการจัดการเงินที่จะทำให้เรารวยได้ข้อหนึ่ง
นี่คือเงินในอากาศของคุณที่จริงๆแล้วคุณก็แค่กลับมาใช้ในสิ่งที่คุณควรจะได้
ก็คือ
แต่ก็ต้องมั่นใจ
เออ
loyalty program สำคัญ
แต่ก็ต้องมั่นใจว่ามีเงินในจำนวนที่ใช้ในบัตรเครดิตเนอะอ่ะ
อันนั้นสำคัญสุดคือต้องจ่ายหมด
ใช่ไม่ใช่แบบ
อ่า
อ่า
แล้วการใช้บัตรเครดิตที่ถูกต้องก็สำคัญเช่นสมมุติว่าคุณซื้อบัตรใบหนึ่งมูลค่าใช้1ล้านบาท
อืม
แต่คุณได้ point กลับมาประมาณ 5-6 หมื่นหรือเอางี้ average เกือบ 70,000 แล้วกัน
อืม
ถ้ากับว่าใช้1ล้านบาทคุณได้ตั๋วเครื่องบินไปกับ business class ญี่ปุ่น1ใบละ แต่ถ้าคุณใช้บัตรเครดิตที่ไม่ดีหมายถึงได้จำนวน point เนี่ยต่อ1 ไมล์น้อย
ได้พอยน้อย
คุณอาจจะได้แค่ 20,000 กว่าไมล์ในขณะเดียวกันไปพร้อมกันผมใช้บิน business class แล้วคุณบิน economy ทั้งคนทั้งคู่
แต่คุณใช้วงเงินเดียวกัน
เราบินฟรีทั้งคู่เราใช้เงินเท่ากัน
อืม
แล้วอีกหนักกว่านั้นคือคนที่ใช้เงินสดไม่ได้อะไรเลย
เอ
อื
ถูกไหม
จริงจริงถูกค่ะ
ถูกไหมดังนั้นก็ถามว่าใช้เงินแล้วรวยขึ้นไหม
อ่ะ 3 ข้อ
ก็รวยดิถ้าใช้เป็น
ถูกต้อง
ถ้าใช้เป็นก็คือไปต่อ
อันนี้เป็นข้อหนึ่ง
นี่คือแค่หนึ่งบทนะ
ยอด
ข้อหนึ่งคือจัดการ
หนึ่งบท
คุณภาพชีวิตตัวเองก่อนแหละว่าตัวเองมีใช้อะไรบ้างตุ๊ดตุ๊ดตัดตัดไปตัดทอนกันให้เรียบร้อยข้อ2ถ้ามีบัตรเครดิตให้ไปดู
ใช่
เลือกให้เป็นใช้ให้เป็น
เลือกรายละเอียดแบบนี้
คุณมีหลายใบใช่ไหมส่วนใหญ่คนจะมีหลายใบคุณก็เลือกใบที่เหมาะกับตัวเองที่สุด
ช่วงหน้าคุณฟลุกจะมาบอกเคล็ดลับดีๆ ในการวางแผนการเก็บเงิน ใครอยากมีเงินเก็บเลข6หลักห้ามพลาดค่ะ
อ้อม
คะ
ตอนนี้เราสองคนจะต้องไปฟิตร่างกายกันแล้ว
ฟิตมากเลยค่ะเราสองคนนะคะเพราะว่าเราสองคนกำลังจะไปงานวิ่งการกุศลนะคะที่จุดหมายไม่ได้หยุดอยู่ที่เส้นชัยค่ะกับการรณรงค์ป้องกันไข้เลือดออกในงาน Bicon Charity Night Run 2016 ครั้งที่ 3 นะคะในวันเสาร์ที่ 25 มิถุนายนนี้ที่สวนลุมพินีค่ะ
ราคาบัตรนะคะเพียง350 บาทเท่านั้นนะคะซื้อได้ที่ Thai Ticket Major ค่ะรายได้ทั้งหมดนะคะทางบริษัท SC Johnson & Son จำกัดเนี่ยนะคะร่วมกับกรมควบคุมโรคกระทรวงสาธารณสุขนะคะจะนำไปจัดทำโครงการกำจัดลูกน้ำยุงลายด้วยนะคะแล้วก็
ค่ะ ใช่
กำจัดตามแหล่งชุมชนที่มีความเสี่ยงต่อโรคไข้เลือดออกทั่วประเทศไทยเลยค่ะ
แล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ยนะคะในงานวิ่งครั้งนี้เนี่ยเรามีเส้นทางให้เลือกถึง3เส้นทางนะคะ
อืม
ผู้ที่มาร่วมเนี่ยนะคะก็ยังจะได้สนุกกับกิจกรรมต่างๆด้วยไม่ใช่แค่วิ่งอย่างเดียวพอวิ่งเสร็จปุ๊บนะคะเราก็จะไปนั่งชิลกันต่อฟังเพลงดนตรีในสวนนะคะจนโดยมีคุณสแตม
อืม ว้าวชอบคุณสแตมมากๆ
ชอบมากเพราะฉะนั้นนะคะต้องมากันนะคะมาร่วมกันป้องกันครอบครัวของคุณจากไข้เลือดออกนะคะพร้อมกับนักแสดงชั้นนำนะคะเยอะแยะไปหมดเลยค่ะ
สำหรับคนที่สนใจกิจกรรมนะคะเข้าไปดูได้ที่ Facebook ไบก้อนไทยค่ะ
ใช่แล้วนะคะรอช้าไม่ได้แล้วนะคะเดี๋ยวเราสองคนต้องไปฟิตร่างกายนะคะเพราะเดี๋ยวเราอาจจะไปเจอกันงานนี้ก็ได้นะโอเคค่ะ
ไปเลยไหมไปฟิตเลยไปวิ่ง ผู้ชมต้องอยากรู้แล้วแหละว่าจะวางแผนในสมมติเป็นเราเนี่ยแนะนำหน่อยว่าคุณผู้ชมควรจะวางแผนเก็บเงินยังไง
วางแผนการเก็บเงิน
โอ้อันนี้เป็นเรื่องที่ทุกคนเนี่ยเป็นสิ่งสำคัญของทุกคนและทุกคนก็จะไม่ค่อยได้คิดเพราะว่าหรือคิดแต่มันทำไม่ได้สิ่งที่ต้องทำคือเราต้องเก็บก่อนใช้
เก็บให้ได้ก่อน
คือยังไงเก็บก่อนใช้คือ
แยกเลย
สมมุติว่าเราได้เงินเดือนเดือนละ30,000เราควรจะเก็บ 10,000 บาท
ไม่พอหรอก
เป็นไปไม่ได้เพราะว่าคุณใช้ไม่พอแน่โอกาสที่ใช้ได้เก่งมาก
เธอคิดดู
งั้นเราเก็บ 5,000 บาทต่อเดือน
อ่ะ ถ้าเป็นไปได้ก็เก่งมากนะ
อ่ะสมมุติเก็บ 5,000 บาทไปปุ๊บ
ยากนะยากนะ
แล้วเอาไอ้ 5,000 บาทเนี้ยไปลงทุนทั้ง 5,000 บาทเลยเหรอ
ทำยังไงให้โต ใช่ ไม่มันอันนี้มันอยู่ที่ความเสี่ยงของคุณละว่าคุณพร้อมจะรับความเสี่ยงแค่ไหน อย่างแรกคุณต้องเอา 5,000 บาทนี้ไปลงทุนใน1ในหุ้นหรือเปล่าฝากธนาคารสักส่วนหนึ่งคุณมีเขาเรียกว่ามีจิตใจที่จะยอมรับความเสี่ยงได้แค่ไหน
คือมันก็ต้องกระจายกระจาย
คือตัด 5,000 บาททุกเดือนเนี่ยอาจจะไปลงทุน
มันต้องกระจายอีก
3,000 บาทอีก
เลขเดียวกันที่คิดเลย 3,000 ในหุ้นและ 2,000 ก็อาจจะฝากไว้
2,000 บาท เป็นเงินสด
แล้วฝากประจำนะฝากประจำ
หรือไปซื้อกองทุนอย่างนี้ได้ไหม
ได้
อะไรแบบนั้น
ถ้าเราไม่เก่งเราก็ฝากกองทุนได้แล้วก็การลงทุนในตลาดหุ้นเนี่ยจริงๆแล้ว
อ๋อ ไปซื้อสลากนู่นสลากนี่ทำอะไรต่ออะไรก็ได้
มันได้ 10 กว่าเปอร์เซ็นต์ต่อปีนะ คือโดย average ตลาดหุ้นถ้าเรานับยาวๆนะไม่ใช่นับปีนี้หรือปีที่แล้วทุเรศมากนะแต่ว่าถ้าปีนับยาวเนี่ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะขึ้นประมาณ10 15 16 หรือ 20%ต่อปี
อ
อืย่างปีที่
ม
3 ปีที่แล้วฟุกได้ 65
อื
65%
ปีที่แล้วลบ
ม นั่นคือเป็นการที่ฟลุกบอกว่าเราไม่ควรจะทำอย่างเดียวเพราะว่าเราไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้นบ้างสมมติเราไปหุ้นอย่างเดียวปุ๊บเรามีอยู่ 5 บาทใส่หุ้นหมดแล้ว
ถูก ใช่ แล้วมันลบ 3 ปีทำไงอ่ะ
ไอ้ 5,000บาทที่เราเก็บไปอี25,000เราก็ต้องใช้กินใช้อยู่
พอจบก็คือจบ
ใช่ครับ
นะ5,000 บาทปุ๊บ0 บาทเป็นลม
เป็นลม
ชีวิตพัง
เพราะฉะนั้นก็ต้องแบ่ง
พัง
ไม่หุ้นเนี่ยจะบอกว่า0
3,000บาท
บาทเป็นไปได้ยากเพราะส่วนใหญ่มันแค่ตก
อืม
มันจะตกลงมากี่เปอร์เซ็นต์ผมไม่รู้แต่ว่ามันก็มีสิทธิ์อย่างผมเนี่ยล่าสุดบางตัวตก
อืม
75% แต่ก็มีตัวที่บวก
อะไร
อ่า
70%
อย่างเงี้ย
ก็วินวิน
เราก็ไม่แล้วถ้าเราเล่นตัวเดียวแล้วเราเกิดไปเลือกตัวที่ถูกเราก็รู้สึกว่าเราเก่งมาก
อืม
แล้วถ้าเราไปเล่นตัวเดียวแล้วเราซวยเราไปเจอตัวลบ75เราก็คงชีวิตพังมาก
อ่าถูก
ค่ะ
ดังนั้นถึงบอกว่ามันต้องกระจายความเสี่ยง
อ่ะ
แล้วจะบอกให้ว่าเงินของคุณเนี่ยสามารถจะ multiply ขึ้นไปสมมุติว่าคุณฝากเงินเดือนละ 5,000 บาท
โอเค
ปีหนึ่ง
5,000
5,000 คือ 12 เดือนไม่ต้องคิดเลขหรอกนะก็คือ 60,000
อ่ะ
อ่า
60,000 60,000ปุ๊บถ้าคุณเอาเงินแล้วไปฝากในหุ้นขึ้น 20% ต่อปี
อืม
คูณ 1.2 กดตามได้ ปีที่ 1 มันจะกลายเป็น 72,000 ใช่ป่ะ
อ่
เนี่ย
ใช่ป่ะแล้วหลังจากนั้นน่ะ
า
50,000
คุณคิดว่าอุ้ยรายได้
ไปฝากขอโทษนะอันนี้ไม่มีความรู้ไปฝากกับหุ้นนี่คือทำอะไรไปซื้อหุ้นเอาไว้
ไปซื้อหุ้นไปซื้อหุ้นที่มีความเสี่ยงน้อยเช่นอาจจะไปซื้อหุ้นธนาคาร
ซื้อหุ้น ใหญ่ๆอ่ะ
อ๋ออะไรต่ออะไรก็ไว้
ธนาคารต่างๆ
ใช่
หรือ
อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อะไรเงี้ยเอาซื้อแล้วก็ทิ้งเอาไว้เลยอย่าง
แ
หรือก็
นั้นอ๋
ล้วคุณน่ะต้องให้เงินทำงานอย่าง
ทิ้งไปเลย
อ
ผมเนี่ยทำงานน้อยเงินทำงานเยอะเช่นนี่ปีที่ 1 ผมกดให้ดูว่าถ้าคุณไม่เอาออกเลยนะ
อืม
อืม
เอาลงทุนในหุ้นทุกปีแล้วใส่ทุกปีด้วยนะนี่แค่ใส่ปีเดียวนะ
อืมอืม
ปีที่ 2ปีที่3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16
multiply นี่ทุนก็เยอะเกิน
พอแล้วพอแล้วพอแล้ว
17 18 19 20ก็ผมคิดไกลอะผมเป็นคนคิดสั้นๆ
อ่ะ 20ปีเท่าไหร่
20
<laughs> มันด่ามันด่าเราค่ะ
ผมเป็นคนคิดไกลมองอนาคตเนี่ย
ค่ะ
เหมือนเราฝากให้ลูกปีละ 60,000 แค่เนี้ย
นี่เอาอย่างนี้เอางี้ได้ไหมเดี๋ยวฉันกับอ้อมกลับบ้านไปอ่ะเดี๋ยวจะเอาเงินฝากไปซื้อไปหาหุ้นไว้หน่อยได้ไหม
เดี๋ยว เอาฝากได้
ตอนที่
20 ปี 60,000
2.3 ล้าน
อ๋อ
แล้วถ้าเกิดคุณคิดว่า
ทุกเดือน
เฮ้ยทุกเดือนถ้าคุณฝากทุกปี 60,000 บาท
เอ้ยทุกปี
นะ
พอเบิ้ลเข้าไปเบิ้ลเข้าไปเบิ้ลเข้าไป
ไม่ใช่ไม่ต้องเบิ้ลเลยก็คนละกองยังได้เลย 60,000 60,000 60,000 60,000 แล้วรายได้คุณต้องเพิ่มขึ้นทุกปีถูกป่ะ
เออเออ
ทุกปี
รายได้คุณอาจจะเพิ่มขึ้นเป็น
ได้
70,000 เอ้ยใส่ได้ 70,000 80,000 ไม่รู้นะแล้วคูณไปเท่ากับทุกปีคุณมีเงินใช้เท่านี้เพราะว่าคุณใช้ปีที่20
อ
อืืม 2 ล้านบาทเลยนะ
มเออ อันนี้ก็คือไม่เสี่ยงด้วย
อันนี้คือเขาเรียกว่าเงินฝากที่ทวีคูณ
ไม่ใช่เงินฝากอันนี้คือเอาไปลงทุนที่มันได้ผลตอบแทนประมาณ 20% คิดว่าได้ถ้าฝากในหุ้น
เออ
จริงๆแล้วก็ยังมีอีกหลายวิธีมากนี่ก็คือเป็น
ฝากในหุ้น
สมมุติว่า
อีกหนึ่งวิธี
สวยๆสวยๆมันไม่กำไร 20% แต่มันกำไร 10%
ก็โอเคล้านหนึ่ง
มันก็โอเคป่ะมันก็ดีกว่าเสียป่ะ
ก็กำไรอยู่ดี อืม
อืมเพราะฉะนั้นก็ต้องดูอะไรหุ้นที่เรามั่นใจว่ามันไม่ได้หวือหวา
เกินไป
แล้วก็ดูหุ้นที่มันค่อนข้างมั่นคงเช่นธนาคารแบงก์ต่างๆหรือว่าบริษัท ทำกิจการใดๆที่มัน
ที่มันยิ่งใหญ่หน่อย พวกนี้มันอาจจะได้น้อยแต่มันก็ได้แน่ๆแต่ในขณะเดียวกันมันก็จะมีหุ้นบางอันที่เป็นเหมือนกับเพิ่งเข้าไอ้
อืม
หวือหวาหวือหวาหวือหวา
พวกตลาด MAI อย่างเงี้ยเข้าไปใหม่ๆปุ๊บ อาจจะเข้า5 บาท แป๊บเดียวมันขึ้นไป 12ไอ้ที่เราพูดกันว่ากำไร
อืม
20% มันไม่ใช่เพราะบางทีเนี่ยรอ1ปี 20% อีเนี่ยเข้าไปแค่4วันบางทีมันขึ้นไปได้ประมาณ 40%
อื
แต่อัน
ดังนั้นหุ้นคุณให้มัน
มเอาล่ะ
นี้ก็ต้องอยู่บนความเสี่ยงซึ่งเรา
ทำงาน
อยู่บนความเสี่ยง
ต้องแบบศึกษาให้ดีถ่องแท้
เพราะฉะนั้นนะคะก็ถึงต้องอ่านหนังสือเล่ม
ถึงบอกแบ่งครึ่งไงแบ่งครึ่ง
มันจะขายดีก็ตอนนี้แหละค่ะทุกคน
นี้ค่ะ ใช่ค่ะแต่จริงๆ
60,000กลายเป็น 2 ล้าน จัดไป
เพราะฉะนั้นถ้าอ่านเล่มนี้
หวยละค่ะหวย
รวยจริงๆใช่ไหมฉันจะรวยใช่ไหมถ้าฉันอ่านเนี่ย
หวย
ไม่คืออย่างนี้ผมว่าคนที่อ่านแล้วทำตามเนี่ยอย่างน้อยรายได้มีอยู่เท่าไหร่จะใช้ได้มากขึ้น
ค่ะ
โอเค
20% ไม่ได้ราย
อืม
คืนนี้จะไปนอนอ่าน
ได้เพิ่มนะแต่รายได้มันจะทำงานให้เราด้วยไง
ค่ะ
คุณผู้ชมสามารถเล่นเกมใน Facebook ของเรานะคะเดี๋ยวจะแจกให้3 เล่ม
หาซื้อได้ แจกแจกแจก
เพียงแค่คุณร่วมแชร์ไอเดียเจ๋งๆในการออมเงินมาทางแฟนเพจรายการวันดีๆกับเจี๊ยบอ้อมลุ้นรับหนังสือรวยได้แค่ใช้เงินเป็นจำนวน3รางวัล
คุยเรื่องแบบเมื่อกี้ก็มันมากนะแต่เรื่องส่วนตัวก็สนุกอีก
มันมาก เรื่องส่วนตัวคุณโบตอนนี้ชีวิตเป็นไงบ้างคะ
ทำอะไรบ้าง
ชีวิตดี
น้องรีน้องรีเนี่ยน้องรี
น้องลีตอนนี้ไม่อยู่ไงไปต่างประเทศพอดีนะครับ
อืม
ค่ะ
ก็ชีวิตส่วนใหญ่ก็ ทำงานอยู่กับลูก
งานนี่คุณทำงานอะไรเนี่ย
เฮ้ยผมก็กลับมาเล่นละครอยู่นะ
คุณเล่นละครอยู่เห็น
อ๋อ
เพิ่งกลับมาเล่น
แล้วของพี่ดาวใช่ไหมคะแล้วก็
ใช่ครับแล้วก็ผมก็ทำเป็น CEO บริษัทบีฮิปซึ่งที่เรานั่งอยู่ตรงนี้
นี่บริษัท
นะครับ
นี
นี้เลย
่
บีฮิปก็เป็นบริษัทขายตรงนี่แหละนะครับก็มีสินค้า มาจากอเมริกาขาย
เป็น CEO นะคะ
ครับเป็น CEO ของที่นี่ครับ
ตอนนี้เนี่ยชีวิตความรักของคุณเป็นยังไงฉันรู้มันนะว่านี่หัวใจ
ผมมีความสุขดี ผมมีความสุขดีแล้วก็เจอคนที่เราเนี่ยเข้ากันได้ในแทบจะทุกเรื่องเราชอบข้อดีของเขาแน่นอนอยู่แล้ว
อืม ค่ะ อืม อืม
แต่ข้อเสียของเขามันไม่ได้เสียจนเกินไปที่เรารับไม่ได้
เราสามารถรับได้
แล้วเขารับคุณได้ไหม
เขาต้องรับได้สิไม่เขาจะอยู่มันได้เหรอนะเดี๋ยวเอาหนังสือปาเลย
ต่อย
หลายสิคะที่เป็นรายได้เงินทองของเรา
ค่ะค่ะ
อ๋อค่ะค่ะค่ะ
ก็ตอนนี้ก็เรียกได้ว่าชีวิตมีความสุข
อ่า
มีความสุข happy ดีครับ
ดีแล้วน้องอาชีเราเป็นยังไงบ้าง
น้องชีเนี่ยตอนนี้13แล้วนะครับแล้วก็แต่ส่วนตัวเนี่ย
ค่ะ มีความสนใจด้านไหนเป็นพิเศษของ
เรื่องเกมล้วนเลยตอนนี้ยังไม่สนใจอะไรเลยเหมือนเบเน่เลยครับ
แหมเอาแล้วแบบมีแนวโน้มศิลปะภาษา
มีหมดนะเอ้ยคือศิลปะภาษานี่มันพูดไม่ได้เพราะว่าเขาเรียนอินเตอร์อยู่แล้วภาษามันได้อยู่แล้ว
คณิต อืม
ใช่ไหมมีแต่แย่คือภาษาไทยแหละแต่ว่ายังไม่เก่ง
โอ้ตายแล้วเหมือนกันเลยแต่ก็เห็นว่า มีความสุขนะเพราะว่า
มีความสุขน้องอาชีก็น่ารัก
กับพี่โบแล้วก็อยู่กันเป็นครอบครัวที่น่ารักมากคือเวลาเราเห็นแล้วเราคิดว่าเป็นครอบครัวตัวอย่างเพราะว่าคุณสามารถที่จะใช้บริหารให้ทุกคนอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขเพื่อ
อืม อืม หลักการล่ะหลักการบริหารหรือดูแลครอบครัวยังไง
ลูกหลักการนี้ตรงนี้ยังไง
แล้วรู้ว่าคุยไงก็คือว่าอย่างแรกคือเราต้องมีความจริงใจให้กันและกันก่อน
ค่ะ
แล้วก็ผมว่า ข้อดีของผมกับทางคุณโบเนี่ยเพราะว่าเราไม่ได้มีความหวังต่อกันแล้ว คือถ้าเกิดมีคนใดคนหนึ่งแอบรักกันอยู่เนี่ย
เออ
มันจะต้องมีปัญหา
อืม
แต่นี่คือแบบหวังดี
เรามีแต่หวังดีให้กันไม่ได้หวังต่อกัน
อืม
หวังดีให้กันหมายถึงว่าเราต้องคิดอยู่เสมอว่าอดีตของเราเขาคือแม่ของลูกตลอดชีวิต
อืม
ใครก็ตามลองคิดย้อนกลับมานะ ผมคือพ่อของอาชิตลอดชีวิต
อืม
อืม
ผมดีลูกก็ต้องดี
อ่า
คุณโบดีลูกก็ต้องดี เรายิ่งแยกกันอยู่แบบนี้ สมมติวันหนึ่งคุณโบเอาลูกไปอยู่4วัน ผมอยู่กับผม3วัน แล้วเกิดคุณโบไม่ดี
อืม
ไม่ดีหมายถึงว่าบ้านไม่ดีแบบไม่มีความสุขรายได้ไม่ดีโน่นนี่นั่นสุขภาพไม่ดี
อาชีก็ไม่ happy นะ
อาชิก็ไม่ happy อยู่ก็ไม่สบายโน่นนี่นั่น
เขาก็จะต้องไม่มีความสุขนี่แล้วก็กลับมามีความสุขแล้วก็เดิน
เขาก็จะใช่มันจะเป็นอย่างนั้นแต่ถ้าเกิดพ่อดีและแม่ดีเราต่างคนต่างที่จะอวยพรให้ดีซึ่งกันและกัน
วนเวียน อ่า
อืม
ลูกก็จะมีความสุขทุกวัน
อ่าถูก
ถูก
เราไม่ต้องการให้
ต้อง
ถูก
ลูกเรามีความสุขทุกวันเหรอ
เ
เอ
ผมก็ว่านี่คือ
อ
ออ
สิ่งที่สำคัญที่สุดในครอบครัวคือทำไมต้องเกลียดกันทำไม
มัน healthy
อืม
จะต้องให้อีกคนหนึ่งไม่ได้ดีเราต้องเชียร์ให้เขาได้ดีที่สุดดิเพราะ
เพื่อลูกของเรา
แล้วลูกเราอ่ะ
เพื่อลูกของเราและสำคัญที่สุดลองนึกภาพถ้าเขาไม่ดีอ่ะ
โอ้ยตาย
เขาก็ต้องมาพึ่งเราดิ ผมพูดถูกเป๊ะเลยเชื่อผม
<laughs> ฉันรักเธอจริง
ก็ถูกต้อง
ถูกไหมเราจะปล่อยให้แม่ของลูกเราไม่มีกินเหรอเป็นไปไม่ได้ต่อให้เราจะแบบอดีตเราก็ต้องช่วยบ้าง
แต่ เออ เราก็ต้องสนับสนุน เอ
ๆอืม
คนแรกที่ต้องช่วยก็ต้องคือเราอยู่ดี
อ
ใช่ไม่
เออ
ดังนั้นมันไม่ได้
หรอกเพราะว่า จริงๆนะเพราะมันต้องเท่ากันมาตรฐานการเลี้ยงดูมันต้อง
อืม
ใช่
เท่ากันไม่ใช่แบบไปบ้านนี้เป็นอย่างนี้ไปเพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นข้อคิดข้อหนึ่งนะคะสำหรับจริงๆการที่ไม่รักกันแล้วไม่อยู่ด้วยกันไม่ใช่เรื่องผิด
อืม การที่เลิกกันหรืออะไร
ใช่
อ่า
เงี้ยมันไม่ใช่แต่ว่า
ใช่แต่ว่า
ต้อง
อย่าไปเกลียดกัน
จะทำยังไงเพื่อเด็ก
ถ้าคืออย่างนี้มันต้องมีทะเลาะกันต้องเลิกกันเลิกกันแปลว่าต้องมีอะไรที่ไม่เข้าใจกัน
อืม
อืม
สิ่งที่คุณควรจะทำก็คือว่ารอเวลารักษามานิดนึงแล้วก็ปรับความเข้าใจซึ่งกันและกันก่อน
เพื่อลูก
เพื่อคนที่เรารักที่สุดที่เราพูดเสมอว่าเรารักที่สุด
อืม
เราทำให้ได้
ถ้ารักจริงๆต้องทำให้
เนาะ
ถ้ารักจริงๆต้องทำให้ได้
ได้ สำคัญมากนะคะ
ค่ะ
ครับ
ต้องขอตบมือนะเรื่องนี้นะ
ตบมือตบมือ น่ารักที่สุดเลย
เก่งมากพี่โบด้วย
วันนี้เราได้รู้เรื่องราวฟลุกเยอะแยะนะคะเพราะหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือของฟลุก
เออเยอะแยะมากมาย ก็ไปอ่าน
หาซื้อได้ตามรู้สึกมี Facebook
ร้านขายชั้นหนังสือชั้นนำ
ร้านขายชั้นนำทั่วไปแล้วก็เข้าไปสั่งได้นะครับใน Facebook อมรินทร์ How to
อ่า
แต่ว่าดีจริงๆพอรู้จักฟลุกมาเนี่ยตอนเด็กๆก็คือฟลุกก็ เอาเงินเราไปบริหารด้วยนะ
ใช่นี่เธอเอาเงินไปฉันไปหน่อยสิ
เธอจำอะไรได้บ้างเนี่ย
ตอนนี้ฉันจำได้
อ๋ออันนี้เธอจำได้
อ๋อโอเค
โอเคเพราะฉะนั้นหนังสือเล่มนี้สามารถช่วยคุณผู้ชมได้จริงๆนะคะมาจัดสรรชีวิตของเราใหม่จะได้มีเงินใช้เยอะๆเหมือนผู้ชายคนนี้ขอบคุณฟลุกเกริกพลมากค่
ได้ค่ะ อืม ใช่แล้ว ขอบคุณ
ขอบคุณค
ะ
ค่ะ
รับขอบคุณครับ
วันนี้นะคะเราจะทำเมนูชื่อว่าแกงมัสมั่นเนื้อน่องลายแก้วตา
แก้วตาหอมยี่หร่าด้วย
ร้อนแรงนะคะชายใดได้กินแกงของอ้อมกับเจี๊ยบไปก็
แกงมัสมั่น อร่อยแน่ๆ
ใฝ่ฝันหาเลย
แน่นอนค่ะ
ยำใหญ่เดี๋ยวค่อยทำวันหลัง
พอแล้วพอแล้วค่ะ
อ้าวเด็กรุ่นใหม่เคยท่องไหมคุณพ่อแม่เราเลยรุ่นเราเนี่ยอาจจะเคยได้ท่องมัสมั่นแกงแก้วตาหอมยี่หร่ารสร้อนแรงจริงแล้วอาหารไทยเนี่ยสุดยอดสุดยอดยังไงคะคุณอ้อม
น่าจะต้องมีมะ ค่ะ สุดยอดเพราะว่าแกงมัสมั่นเนี่ยนะคะ CNN เนี่ยเขาแบบว่าทำผลสำรวจออกมาแล้วว่าแกงมัสมั่นของเราเนี่ยเป็นอาหารที่อร่อยที่สุดที่หนึ่งในโลก
ในโลก
ในโลก
เมื่อกี้ที่พูดเพลินคือน่องลายเนี่ยคืออะไรคุณอ้อมยังไงคะ
นี่ไง ก็เป็นเนื้อน่อง
เป็นลายแบบนี้ถูกไหม
คือมันเป็นอย่างนี้อยู่แล้วเมื่อเราหั่นให้ถูกวิธีค่ะ
วันนี้นะคะเราจะมาใช้หม้ออัดแรงดันอันนี้นะคะ
ค่ะบอกว่าด้ามจับนี้ดีมากนะคะเพราะว่าใช่จับแบบนี้เนี่ยนะคะมันไม่มีด้ามจับยื่นออกมาเพราะฉะนั้นแบบนี้จะทำให้จับถนัดและสะดวกด้วย
ตรงนี้ ใช่ค่ะแล้วก็ทำความสะอาดง่าย
ประหยัดเวลาประหยัดไฟและที่สำคัญนะคะใช้ได้กับเตาแม่เหล็กไฟฟ้าและทุกเตาด้วย
คุณผู้ชมค่ะเราก็จะเริ่มด้วยการเอากะทินะคะ
วันนี้เราใช้ป๋องใหญ่ค่ะ
เอาละค่ะใส่กันเลยค่ะ
เริ่มเลย ซึ่งกะทิที่เราเลือกใช้เนี่ยนะคะเป็นกะทิสำเร็จรูปไม่เปลืองแรงคั้นเองเลยค่ะสะดวกสำหรับคุณแม่บ้านยุคใหม่มากรสชาติเข้มข้นหอมมันกลมกล่อมทำอาหารทั้งคาวหวานได้หมดเลยเปิดกระป๋องปุ๊บทำอาหารอร่อยปั๊บเรียบร้อยเราใส่เนื้อลงไปเลยนะคะ
เรียบร้อยแล้วนะคะก็ปิดเลย
ปึ้
ปึ๊บ
ง
มา
จบ
เรียบร้อยเรียบร้อยแล้วนะคะทิ้งไว้กี่นาทีคะคุณอ้อม
ปึ้ง 12 นาทีเท่านั้นค่ะที่ไฟแรงนะคะ
ตอนนี้ก็มาผัดเครื่องแกงกัน
ค่ะ
นี่เราผัดเครื่องแกงข้างนอกก่อนถูกไหมคะแล้วค่อยเอาเข้าไปใส่ในหม้ออัดแรงดันอันนี้
ค่ะ เอ้ยง่ายมากเลยหลังจากนั้นนะคะเราก็
เรียบร้อยเอาแล้วค่ะ เทเครื่องแกงลงไปผสมเลยค่ะ
เทเครื่องแกงลงไปค่ะ
โอ้โหดูเสียงดิตุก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 
ปุบปับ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 
จริงๆบางทีเมื่อก่อนเนี่ยต้องต้มตุ๋นกันเป็นวันๆเลยนะเดี๋ยวนี้
โหยตอนนี้ไม่ต้องเลย
12 นาทีแค่นี้นะคะก็เปื่อยน่ากินมาก
เพราะว่าเรามีตัวช่วยนะคะประหยัดไฟประหยัดเวลาสมัยก่อนนะเตาถ่านก็ใส่ถ่านกับต้นไม้เป็นต้นๆเลยนะคะ
ใช่
อ่ะมา
เครื่องเทศที่จะใส่วันนี้มีอะไรบ้างคะอันนี้คือ
อันนี้ลูกกระวาน
ลูกกระวาน ใบกระวาน
ใบกระวานใส่ลงไป นี่ป่วยกั๊กนะคะ
ใส่เข้ามาเลยค่ะ
เสร็จเรียบร้อยใส่ลงไปค่ะ มัสมั่น หลังจากนั้นเราก็ปรุงรสไปด้วยเลยนะคะ หลังจากนั้นเราก็จะปิดฝาให้อยู่ในหม้ออัดแรงดันต่อไปอีก5นาทีค่ะ เสร็จแล้ว
ง่ายมาก
ในระหว่างนี้นะคะเราเถิบไปเรามาทำแผ่นโรตี
นี่ ควันโอ้้ย
โอ ย
ถ้าทีวีมีกลิ่นนะ
โอ้ ย
สุด
นี่เราตบเรียบร้อยอย่างนี้
ๆค่ะ
เราก็
น่ากินมากโรตีกรอบๆค่ะ
วาง
นี่เสร็จแล้วค่ะมัสมั่นแกงแก้วตาของเรานะคะเป็นเนื้อลายด้วย
ถูกต้องค่ะ อันนี้จกโรตีไปด้วย
นั่งจกโรตีไปเรื่อยๆนะคะ
อร่อยมากลองได้เลยนะคะทำไม่ยากเลย แล้วก็อร่อยจริง ๆ ด้วยค่ะ
ใช่ค่ะที่สำคัญก็คือว่าประหยัดเวลานะไม่ว่าจะเป็นทั้งหม้ออัดแรงดันนะคะหรือกะทิเนี่ยทำให้การประหยัดเวลาของแม่บ้านอย่างเราเนี่ยแบบโอ้โหลดเวลาไปได้เยอะมากๆใช่แล้วค่ะ
แน่นอนอุ้ย ทำง่ายและอร่อยด้วยนะคะ อย่าลืมไปทำกันนะคะ ต้องขอขอบคุณชุดเครื่องครัว Prestige ค่ะ Everything in the Kitchen
ค่ะและใครอยากได้สูตรอาหารอร่อยๆนะคะเข้าไปได้ใน Facebook ของรายการเราด้วยค่ะหรือว่า
แน่นอนค่ะ อร่อยชัวร์
ก็ตาม Instagram ได้ด้วยนะ
โอเค เดี๋ยวงั้นถ่ายลงเลยเนี่ย
ได้แล้วค่ะ
ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ